วันนี้พี่จะมาตอบคำถามน้องนามิซังคนนี้จ้าสอนพับกล่องหน่อยค่ะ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  ขั้นตอนแรกเตรียมกระดาษสี สิบห้าคูณสิบห้าเซนติเมตรใครยังไม่มีกดที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลย ขั้นตอนแรกพับกระดาษครึ่งทำทั้งสองฝั่ง หลังจากนั้นก็พับครึ่งสามเหลี่ยมแบบนี้ทำทั้งสองฝั่งเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปพับมุมลงมาแบบนี้ ทำทั้งสี่ฝั่งตามรอยไปเลยนะ ฮึบ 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 ฮึบทำไปเลยทั้งสี่ฝั่ง เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนพับรอยกระดาษขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้ ทำทั้งสี่ฝั่งเลยนะจ๊ะ ค่อยๆทำเลยนะทุกคน แล้วก็พับไปอย่างนี้ ครบสี่มุมแล้ว แล้วก็กางกระดาษออกแบบนี้ เห็นไหม หลังจากนั้นพับขึ้น นี่ตามรอย แล้วก็พับลงตามรอยแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มาวาดหูวาดตาวาดจมูกวาดปากแล้วแต่ชอบเลย หลังจากนั้นนะ หันกระดาษออกมาแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆกดตามรอย นี่เอาลงมาเอาลงมาเอาลงมา เสร็จแล้วเราก็จะได้กล่องน่ารักน่ารักแบบนี้เลยจ้า เห็นไหมทุกคนง่ายจุงเบอร์